ตื่นเขาถวายพระในบ้าน199 บาทให้พร โชคชัย
หมดใจ
สาธุ ได้รับ
เงินคำแก้วไหลมายาวๆ เจ้าบริจาคแล้วก็ให้เงินคำแก้วไหลเข้าถุงคือเก่าเด้อ คือมือซ่อเงินเจ้าให้ดังมาก มันเจ้าไปพืชกล้าให้เงิน กำไรทั้งดอกเบี้ยและเสือใส่ทั้งแต่เงิน
อืม
น่าจะเกินขาดแห่งของแพงแบ่งใจ
อืม
นี่หลายพันประแดงซ้ำมีแล้วให้ที่มี
อืม
เจ้าเศร้าคนครั้งนี้ถึงที่ใจหวัง
อืม
เอามาที่วิญญาณให้โชคดีดาด้วยให้จุรวยเงินลอยเงินพันเงินหมื่น ที่สนุกรับรื่นถนนกูลาดยาง
อืม
มีหนทางหลายเส้นปัดเปลี่ยนเป็นให้พ่อปันนาเวน อย่าได้อื่นได้แค้นอย่าได้